ขอต้อนรับสู่ช่องสำนักนิยายเนื่องจากทางช่องไม่ได้เปิดการสร้างรายได้จึงอยากขอแรงสนับสนุนการโดเนทจากทุกท่านเพื่อนำไปปลดล็อกนิยายตอนต่อไปขอบคุณครับ ตอนที่ 117 คำสั่งสอนของบรรพบุรุษบังอาจเซินถูเฉิงเงยหน้ามองไปที่เซียวเวยอย่างเย็นชาและตะโกนออกมาเซียวเว่ยดูเหมือนตระกูลเซียวของเจ้าจะอยู่สบายมานานจนเจ้าลืมไปแล้วว่าใครเป็นใครในเมืองตงโจวแห่งนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้นคนตระกูลเซียวส่วนมากก็กลัวจนเหงื่อตกแต่สีหน้าของเซียวเว่ยยังคงสงบนิ่งเขาพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมคนที่ฆ่าเซินถูป้าโจยี่และคนอื่นๆคือจิ้งจอกพันหน้าหากเจ้ามีความสามารถมากพอทำไมถึงไม่ไปแก้แค้นจิ้งจอกพันหน้าล่ะจะมาระบายอารมณ์กับตระกูลเซียวเพื่ออะไร เซียวอู่เว่ยข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายถอยไปซะ สีหน้าของเซินถูเฉิงดำมืดจิตสังหารในดวงตาทวีความหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆเซียวจ้านเทียนจะต้องตายหากเขาไม่ตายตระกูลเซียวจะต้องถูกทำลายในฐานะผู้นำตระกูลเซินถูเซินถูเฉิงมั่นใจอย่างมากว่าในเมืองตงโจวแห่งนี้ตระกูลเซินถูถือว่าเป็นตระกูลอันดับหนึ่ง ในตระกูลของพวกเขาแค่นักสู้ขอบเขตว่อซวนก็มีเป็นร้อยร้อยคนแล้วส่วนนักสู้ขอบเขตฉีซวนขั้นที่ 9 ขั้นที่ 8 มีมากมายมหาศาลนอกจากกว่าตระกูลส่วนใหญ่ในเมืองตงโจวจะร่วมมือกันมิฉะนั้นคงไม่มีใครเป็นภัยต่อตระกูลเซินถูได้ ยิ่งไปกว่านั้นเบื้องหลังของตระกูลเซินถูก็ยังมีบรรพบุรุษที่อาจจะถึงขอบเขตตันซวนอยู่แม้จะไม่มีใครรู้ว่าบรรพบุรุษคนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะทดสอบเรื่องนี้เพราะผลลัพธ์นั้นคงมีแต่ความตายรออยู่ผู้นำตระกูลโจตระกูลเลยอและตระกูลอื่นๆไม่ได้เปิดปากห้ามเซินถูเฉิงถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สบายใจกับท่าทีของเซินถูเฉิงแต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับตระกูลเซียวก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากนักดังนั้นการหาเรื่องตระกูลเซินถูเพื่อตระกูลเซียวนั้นไม่ใช่เรื่องที่คำพูดของเซินถูเฉิงเป็นสิ่งที่คนตระกูลเซียวคุ้มค่าคาดไม่ถึง บรรดาผู้อาวุโสของตระกูลพากันเปลี่ยนสีหน้าและตะโกนออกมาพร้อมกันผู้นำตระกูลคนที่เหลือต่างก็มองไปที่เซียวเว่ยด้วยความกังวลและไม่กล้าพูดอะไรออกมาทำไมพวกเจ้าต้องกลัวด้วย เซียวเว่ยขมวดคิ้วพร้อมกับส่งสายตาที่เย็นชามองไปยังเหล่าผู้อาวุโสและคนรอบกายข้าถามเจ้าหน่อยเจ้าคำสั่งสอนของบรรพบุรุษตระกูลเซียวได้หรือไม่ อัญญประกาศคู่จำได้งั้นบอกข้าทีคำสั่งสอนของบรรพบุรุษตระกูลเซียวได้กล่าวว่าอย่างไร ซื่อสัตย์กตัญญูเคารพรักใคร่ปรองดองวงตระกูลวิริยะอุตสาหะในอาชีพจึงคบสหายแลพี่น้องสอนสั่งบุตรหลานในตระกูลทำงานหนักมัดยัดถอดออมร่วมชายคาสมัครสมานเคารพในกฎระเบียบละเว้นชั่วผิดกฎตั้งจิตในทางที่ถูกต้องสามัคคีรวมใจในพวกพ้องอย่าหวาดกลัวความชั่วที่รุกรานรวมใจป้องกันวงตระกูล พูดได้ดีเซียวเว่ยหัวเราะออกมาอย่างเย็นชาพวกเจ้าได้ใส่ใจประโยคนั้นหรือไม่ ตั้งจิตในทางที่ถูกต้องสามัคคีรวมใจในพวกพ้องคนจากตระกูลเซียวทุกคนตั้งแต่ผู้อาวุโสไปจนถึงสมาชิกธรรมดาต่างก็รู้สึกละอายแก่ใจทุกคนต่างก็นิ่งไปเพราะคำพูดของเซียวเว่ยตอนนั้นเองผู้อาวุโสคนหนึ่งได้กัดฟันแน่นและพูดขึ้นมาว่าผู้นำตระกูลคำสั่งสอนของบรรพบุรุษนั้นสำคัญแต่การอยู่รอดของตระกูลสำคัญยิ่งกว่า ผู้อาวุโสคนอื่นๆต่างก็พากันพูดสนับสนุนขึ้นมา ที่ผู้อาวุโสพูดก็ไม่ผิดหากตระกูลหายไปมันจะมีค่าอะไรที่จะต้องรักษาคำสั่งสอนของบรรพบุรุษ ผู้นำตระกูลไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากตั้งจิตในทางที่ถูกต้องแต่นี่คือเรื่องขององค์การอยู่รอดของตระกูลเซียวโปรดคิดทบทวนให้ดี พวกเรารู้ว่าผู้อาวุโสหกเป็นลูกชายของท่านท่านจึงทนไม่ได้ที่จะเห็นเขาถูกฆ่าตายแต่เสียสละเขาแค่คนเดียวก็ดีกว่าทำให้ทั้งตระกูลต้องล่มสลาย ผู้นำตระกูลโปรดคิดทบทวนด้วยโปรดคิดทบทวนด้วยคนกว่าครึ่งจากตระกูลเซียวพากันคุกเข่าให้กับเซียวเว่ยและอ้อนวอนออกมาไม่ใช่ว่าทุกคนกลัวตายแต่พวกเขากลัวว่าตระกูลเซียวจะถูกทำลายลงไปแน่นอนว่ามีบางส่วนที่กลัวตายจริงๆซึ่งคนเหล่านั้นก็มีไม่น้อย ด้วยแต่เวลานี้เซียวอู่เว่ยจะมีอารมณ์ที่ไหนมาแยกแยะว่าใครกลัวตายหรือใครที่คิดถึงตระกูลเซียวกัน เจ้าพวกเจ้าเซียวเว่ยมองบรรดาผู้อาวุโสทุกคนด้วยแววตาไม่อยากจะเชื่อเขาโกรธจนมือสั่นคิดไม่ถึงเลยว่าในช่วงเวลาที่วิกฤตเช่นนี้คนในตระกูลของตัวเองกลับแสดงท่าทีแบบนี้ออกมา ตอนนั้นเซียวเว่ยโกรธจนพูดอะไรไม่ออกในใจเขามีแต่ความเย็นชาการกระทำของคนเหล่านี้ทำให้ใจเขาหนาวเหน็บขึ้นมาเซียวเว่ยตัวสั่นอยู่สักพักในใจไม่อาจยอมรับความจริงนี้ได้ เซียวติงรีบไปประคองเซียวเว่ยและพูดขึ้นมาท่านพ่อ ผู้นำตระกูลผู้นำตระกูลในเมื่อทุกคนอยากให้ข้าตายนั้นก็ทำตามที่พวกเขาต้องการเถอะ เซียวจ้านเทียนเงยหน้าขึ้นมาและเผยรอยยิ้มที่ขมขื่นบนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียสละฆ่าเซียวจ้านเทียนไปคนหนึ่งเพื่อแลกกับการที่ตระกูลเซียวจะไม่ถูกทำลายหากพูดกันตามตรงมันก็คุ้มค่ามาก ตอนนี้เขาไม่รู้สึกหวาดกลัวต่อสิ่งใดแม้แต่ความตายก็ตามการใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อดับความโกรธของเซินถูเฉิงนั้นใช่ว่าเขาจะรับไม่ได้แต่ท่าทีของผู้อาวุโสและคนอื่นๆนั้นทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมาก จ้านเทียนเมื่อเห็นสีหน้าที่โศกเศร้าของเซียวจ้านเทียนเซียวเว่ยก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาเขาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วผลักเซียวติงออกก่อนจะพูดกับเซินถูเฉิงอย่างเย็นชาเซินถูเฉิง จงฟังไว้ให้ดีวันนี้ข้าจะไม่พูดอะไรมากเซียวจ้านเทียนข้าจะปกป้องเขา ถ้าคิดจะฆ่าเขาแล้วก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อนผู้นำตระกูลอย่าอัญญประกาศคู่โปรดอย่าทำเช่นนั้นไม่อย่าทำเช่นนี้อัญญประกาศคู่ไม่แปลกใจเลยว่าคำพูดของเซียวเว่ยได้ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมามีแค่เซียวจ้านเทียนที่รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาในใจยังไงซะพ่อก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งเขาหากเป็นแบบนี้การตายของเขาก็คุ้มค่า ผู้นำตระกูลไม่ต้องพูดแล้วเซียวจ้านเทียนที่ใจเย็นลงได้กล่าวขึ้นมาอย่างช้าช้าหายนะในครั้งนี้ข้าเป็นคนก่อมันขึ้นมาเป็นเพราะข้าเลือกชื่อเซินถูป้าถึงได้นำพาหายนะมาสู่ตัว บรรพบุรุษพูดถูกต้องแล้วอย่าหวาดกลัวความชั่วที่รุกรานเข้าเซียวจ้านเทียนกำลังทำสิ่งนั้นอยู่แม้ว่าตัวข้าจะไม่ใช่คนดีเด่อะไรแต่ข้าก็ไม่เคยคิดชั่วร้ายต่อใครต่อให้ตายไปยังต้องหวาดกลัวอะไร แปะแปะเมื่อเซียวจ้านเทียนพูดจบก็มีเสียงปรบมือดังโจหลินปรบมือและมองไปที่เซียวจ้านเทียนด้วยความชื่นชมดีพูดได้ดี เซียวจ้านเทียนทำไมเมื่อก่อนข้าถึงมองไม่ออกกว่าตัวเจ้าเองก็มีขนมาด้านเดือดร้อนเช่นกัน เหล่าโจวเมื่อเห็นโจหลินพูดออกมาเซียวอู่เว่ยและผู้อาวุโสคนอื่นๆต่างก็ตื่นเต้นขึ้นมา โจหลินไม่ได้สนใจคนตระกูลเซียวแต่มองไปที่เซินถูเฉิงด้วยรอยยิ้มเอาละพอได้แล้วเจ้ากลับไปได้แล้ว เมื่อเห็นโจหลินโผล่ออกมาเซินถูเฉิงก็หรี่ตามองและถามด้วยท่าทีระมัดระวังเจ้าเป็นใครกัน เขารู้สึกได้ถึงลมปราณของโจหลินและพบว่าลมปราณของโจหลินนั้นลึกล้ำและคาดเดาไม่ได้ทำให้เขาไม่อาจรับรู้ได้ถึงระดับการบ่มเพาะของโจหลิน เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้จักข้าแค่ต้องรู้ไว้ว่าข้าคุ้มครองตระกูลเซียว โจหลินยื่นมือออกมาและพูดด้วยท่าทีที่เกียจคร้านหากเจ้าไม่เห็นด้วยก็เรียกบรรพบุรุษของเจ้าออกมาข้าจะคุยกับเขาด้วยตัวเอง บังอาจนักบรรพบุรุษข้าสูงส่งแค่ไหนใช่คนอย่างเจ้าจะมาขอพบได้ง่ายๆงั้น เซินถูเฉิงกล่าวเสียงเย็นชาโจหลินขมวดคิ้วรอยยิ้มบนใบหน้าพลันเลือนหายไปเจ้าว่าไงนะ ก่อนที่เซินเฉิงจะได้พูดต่อก็มีเสียงราวกับฟ้าผ่าดังขึ้นเรื่องของตระกูลเซียวพอแล้วเซินถูเฉิงกลับมา กลับมาอัญญประกาศคู่กลับมาอัญญประกาศคู่แม้ว่าเสียงนี้จะฟังดูแก่เป็นอย่างมากแต่ก็เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตและดังก้องประหนึ่งฟ้าผ่าเกือบจะทั่วเมืองตงโจวล้วนได้ยินมันอย่างชัดเจน เมื่อได้ยินเสียงนั้นสีหน้าของเซินถูเฉิงก็พลันเปลี่ยนไปแม้ในใจจะรู้สึกไม่ยินยอมแต่ทว่าเขาก็ตอบกลับเสียงนั้นอย่างเชื่อฟังขอรับ เซินถูเฉิงเป็นผู้นำตระกูลเซินถูคนที่สั่งเขาได้จะมีใครอื่นอีกนอกจากบรรพบุรุษตระกูลเซินถูในข่าวลือ พวกเรากลับเซินถูเฉิงมองไปที่โจหลินก่อนจะสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพาคนตระกูลเซินถูที่เหลือกลับไปด้วยความอับอายแต่ไม่ว่าเขาจะอายหรือไม่เต็มใจอย่างไรแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะขัดคำสั่งของบรรพบุรุษตระกูลเซินถูนั้นมีอำนาจในตระกูลมากมีหนำซ้ำยังแข็งแกร่งที่สุดอย่าว่าแต่จะสามารถเปลี่ยนตัวผู้นำตระกูลใหม่เลยต่อให้ฆ่าเขาตายก็สามารถทำได้ง่ายๆเมื่อเห็นเซินถูเฉิงกลับไปผู้นำตระกูลคนอื่นๆก็กลัวจนไม่กล้าทำอะไรกับเซียวจ้านเทียนสามารถขึ้นเป็นผู้นำตระกูลได้ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาแต่ละคนล้วนมีสติปัญญาและไหวพริบเมื่อลองตัดสินจากท่าทีของบรรพบุรุษตระกูลเซินถูที่มีต่อโจหลินแล้วโจหลินผู้นี้จะต้องมีสถานะที่ไร้กาจอย่างแน่นอนกระทั่งตัวบรรพบุรุษของตระกูลเซินถูก็ไม่กล้าที่จะยั่วยุตัวตนของชายชราผู้นี้ย่อมไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะสามารถยั่วยุได้ ในหมู่พวกเขาผู้นำบางคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลเซินถูคนจากพันธมิตรร้อยสำนักและสำนักตงโจนั้นสามารถที่จะเดาออกกว่าความแข็งแกร่งของโจหลินนั้นคือ ขอบเขตตันซวนพวกเขาลังเลและมองไปที่โจหลินก่อนจะบอกกับเซียวเว่ยว่าขอโทษที่รบกวนจากนั้นพวกเขาก็กลับกันไปทีละคนทีละคนเดียวเว่ยเองก็ยังรักษาท่าที่สุภาพเอาไว้จนกระทั่งทุกคนกลับไปผู้นำตระกูลเหลยอก็ได้มองไปที่เซียวจ้านเทียนและถามขึ้นมาอีกครั้งเซียวจ้านเทียนบอกข้ามาอีกรอบเหลยอลี่เฟิง เหลยอลี่เฟิงตายแล้วจริงๆผู้นำตระกูลเหลยอนั้นดูแก่ขึ้นหลายสิบปีผมของเขาขาวราวกับหิมะท่าทางโศกเศร้าเสียใจนี่ดูไม่เหมือนกับผู้นำตระกูลคนหนึ่งแต่กลับเป็นชายชราผู้น่าสงสารที่ได้สูญเสียบุตรชายไปดูออกเลยว่าการตายของเลยอลี่เพิ่งนั้นส่งผลกระทบต่อเขามากจนถึงตอนนี้เขายังไม่อยากจะยอมรับความจริงเลย เซียวจ้านเทียนเงียบไปชั่วครู่และถอนหายใจออกมาตายเขาตายเพื่อช่วยลัวซาผู้นำตระกูลเหลยอตัวสั่นและมึนงงอยู่สักพักผู้นำตระกูลเหลยอ เซียวเว่ยรีบเข้าไปประคองอีกฝ่ายขอแสดงความเสียใจด้วยโปรดระงับความเศร้าโศกเถิด เทียบกับผู้นำตระกูลคนอื่นๆแล้วเซียวเว่ยรู้สึกดีกับผู้นำตระกูลเหลยอมากเพราะว่าในบรรดาคนที่มาที่นี่มีแค่ผู้นำตระกูลเหลยอเท่านั้นที่สนใจเรื่องความปลอดภัยของเหลยอลี่เฟิงและมองเรื่องของลูกตัวเองเป็นสิ่งสำคัญคนอื่นๆหลังจากที่ทราบข่าวนี้แม้จะแสดงออกว่าเสียใจแต่ในใจนั่นแค่อยากจะมายืนยันเรื่องข่าวลือมากกว่าว่ามันจริงหรือไม่จริง เซียวจ้านเทียนได้พูดขึ้นต่อใช่ที่เหลยอขึ้นสวรรค์ไปแล้วข้าคิดว่าเขาคงไม่อยากจะเห็นท่านเสียใจแบบนี้ เมื่อได้ยินคำปลอบโยนของเซียวเว่ยและเซียวบ้านเทียนผู้นำตระกูลเหลยอก็นิ่งไปเล็กน้อยพร้อมกับรู้สึกดีขึ้นบ้างขอบคุณ ทันใดนั้นเขาก็หันหลังกลับแล้วเดินออกไปอย่างช้าๆแผ่นหลังที่งองุ้มของเขาได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาโศกเศร้ามากเพียงใด